เสียเอชิญาอาสนะ สวัสดีครับอาชินะบุชาเบียเบีย ไปครับวันนี้ได้ เด็กเกลือ และก็ข้างหลังเป็นแบบนี้ของจริงเลยครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นแบบเนี้ยนี่ ผมไม่เคยแกะเลยผมมันมีผ้าพันด้วย โอเค แกะออก ดาบ อาวุธนะครับ นี่ครับน้องๆ น้องๆอาจจะไม่เห็นเป็นเด็กอาจจะเห็นเป็น เป็นกายอา เป็นกายอาไดหน้าพวกนั้นนะแต่มันไม่ใช่ นี่ไงน้องๆมันเปิดเสียง แต่ว่า นี่ไงน้องๆขยับด้วยข้อเลยเซ็ตดีด้วย มาประกอบอันนี้กัน โอเค เราจะไม่เห็นก็ได้ เราเห็นไหม มันไกลๆจังเลย ต้องอยู่ไกลๆ เท่มากเลยน้องๆ แต่มันมีแค่ไหนด้วย ก็ไม่ได้ โอ้ยเท่มาก แล้วก็น้องๆมันสามารถ พูดอย่างนี้ ยกมือได้
มันมองไม่เห็นแล้วน้องๆเขามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ก็ก็มันขยับอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นี่ นี่ มันยังต้องบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายกด